ที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด ค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่านกำลังพลของมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและทีมเวชกรรมป้องกันของโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ทำการในการตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้กับน้องๆทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นน้องทหารคนเล็กของกองทัพบกทั้งในสังกัดมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด กองพันฐานมาที่ สิบ และกองพันฐานมาที่ สิบห้า กรมฐานมาที่ สอง อย่างต่อเนื่องพร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดในวงกว้าง คน ดี เอ็ม เอช ที ที ก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง
ค่ะ
การวัดอุณหภูมิต่างๆ รวมถึงการหมั่นล้างมือด้วยนะคะ
แล้วก็การเช็คประวัติเช็คอาการของตนเองหรือว่าผู้ใกล้ชิดด้วย ก็คือการทำการเทสนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้า